สวัสดีค่ะพบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวสาวพิชาดาอัครบดีศรีปทุมมาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอละธิพรพาณิ์ไปติดตามววเขาที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนฆาตข่มข,ขืนไม่ลงน้องลิงใส่ปิกินี่ไปไล่ควายกับแม่เจอควายขวิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกซ้มไม่ขี่กันตายฆาตจมน้ําตาย ไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามลิปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมหาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันไอฮีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลมหาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง ขอ,ขอบคุณค่ะและท่านสามารถติดตามเราได้ที่ w w w c a n u ก c a d a r t o p t m สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ